สวัสดีค่ะทุกคนทริปนี้นะคะออนก็จะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศเยอรมนีนะคะถ้าเท้าความไปแล้วทริปนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าประเทศอ่า ยู เอส เอ นะคะเขา ให้เราเข้าประเทศนะคะเพราะจริงๆแล้วเรา book ทริปไปที่ประเทศอเมริกานะคะแต่ว่าเราไม่สามารถบินไปที่ประเทศอเมริกาได้เราก็เลยซื้อทริปเป็นทริปนี้นะคะทุกคนตอนนี้นะคะออนกำลัง อ่ามุ่งหน้าไปที่ประเทศเยอรมนีนะคะก็คือเราก็จะขับรถขึ้นเรือแล้วก็ล่องเรือไปข้ามฟากไปที่เยอรมันทุกคน อันนี้บรรยากาศบนเรือนะคะเรามาทานอาหารบนเรือกันนะคะ ก็จะกลายเป็นอาหารเช้าแหละ นี่บรรยากาศร้านอาหารที่นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็จะบอกว่าเอ่อ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนเออนะ ป๋านะคะ อ่าเดี๋ยวรออาหารมานะคะแล้วเดี๋ยวออนจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะคะว่าอาหารที่เราจะทานบนเรือนะคะเป็นอะไรเนาะทุกคนเนาะ ออนไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินเสียงออนหรือเปล่านะแต่พยายามจะพูดอ่าคือพูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่าคนก็ค่อนข้างเยอะนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรออาหารมาแล้วมาดูอาหารกันว่าเราทานเป็นอะไรนะคะ อ่าทุกคนออนลืมบอกไปนะคะว่าระหว่างที่เรารออาหารนะคะเขาจะเสิร์ฟเป็นเครื่องแบบนี้มานะคะพออาหารเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเรียกเราไปรับอาหารของเรานะคะ โอเคแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มาเลยทุกคนรอนานแล้วอะแล้วก็หิวมากๆเลยนะคะเดี๋ยวอาหารมาแล้วออนจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะว่าเราสั่งเป็นอะไรมาทานกันนะคะ ทุกคนอาหารของเรามาแล้วนะคะ นี่เลยจ้าที่เราสั่งไปนะคะว่ามันคืออะไรนะป๋ากับออนทานเหมือนกันนะคะทุกคนนี่ ของเรามาแล้วนะคะ นี่เลยจ้าที่เราสั่งไปนะคะว่ามันคืออะไรนะป๋ากับออนทานเหมือนกันนะคะทุกคนนี่ ป๋ากับออนทานเป็นแซลมอนนะคะสลัดแซลมอน เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวชื่อเต็มๆเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวนึกก่อนนะคะ Grilling Salmon Salad นะคะ นี่เลยจ้าอาหารของเราขออนุญาตไปทานอาหารก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆเรือนะว่าเป็นแบบไหนนะ นี่เลยจ้า กำลังมุ่งหน้าไปที่ประเทศเยอรมนีนะคะใช้เวลาห้าสิบนาทีนะคะ โอเคเดี๋ยวออนไปถึงประเทศเยอรมนีแล้วเดี๋ยวออนจะถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูอีกทีนะคะทุกคน